สวัสดีครับ ผมดร.พีท พีรภัทร ฝอยทอง นักวางแผนการเงินส่วนบุคคล CFP วันนี้เราอยู่กันในรายการ Q&A รายการที่จะมาตอบทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการเงินส่วนบุคคลนะครับ วันนี้มีคำถามมาจากคุณ W นะครับ คุณ W เนี่ยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในหุ้นนะครับ คุณ W เนี่ยลงในหุ้นแล้วเนี่ยปรากฏว่ามูลค่ามันลดลงนะครับ ก็ตามตลาดเนาะหุ้นมันลง ทีนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเราจะอัดเงินเข้าไปเลย work ไหมนี่คำถามที่1นะคำถามที่2เนี่ยคุณ W เนี่ยกำลังสับสนระหว่าง หุ้นเติบโตนะครับหรือ growth stock กับหุ้นที่แบบเน้นปันผลนะครับหรือว่าเป็นพวกแบบ dividend stock อะไรพวกนี้นะครับแบบไหนดีกว่ากันยังไงนะครับเอามาทีนี้ทีละประเด็นเอาประเด็นแรกคำถามแรกเนี่ยนะครับบอกว่า ซื้อไปแล้วอัดเงินเพิ่มดีไหมพอราคามันลง อันนี้ผมว่าคุณต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับการซื้อหุ้นนะครับมันคือการลงทุนนะครับการลงทุนเนี่ยนะครับคุณต้องมีการวางแผนการลงทุนมันไม่ใช่การพนันนะ มันมีหลักการหนึ่งนะครับในเรื่องของการพนันเนี่ยเขาบอกว่าโอเคสมมติคุณลงทุนผิดทางนะครับคุณแทงไปแทงไปปั๊บแทงผิดทางคุณก็แทงถัวไปเรื่อยๆถัวไปเรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นหลัก martingale strategy เนี่ยนะครับก็คือหมายถึงว่าถัวไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะชนะซึ่งโอกาสที่คุณจะแพ้ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเอาหลักการนี้เนี่ยนะครับมาใช้กับการลงทุนครับ การลงทุนโอเคคุณอาจจะมีเงินสมมติ100 บาทแต่คุณเนี่ยสนใจหุ้นตัวนี้เนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ซื้อทีเดียวเข้าไปทั้ง100 บาทครับคุณอาจจะลงไปทีละ25 25 25 4ไม้นะครับเพื่อดูมูลค่าที่เหมาะสมแล้วคุณอาจจะได้ราคาเฉลี่ยที่ดีถ้าคุณวางแผนไว้แบบนี้ราคามันลงถึงจุดที่คุณจะซื้อคุณซื้อเข้าไปครับอันนี้ไม่ผิด แต่ถ้าคุณไม่ได้วางแผนอย่างนี้คุณกะว่าซื้อราคานี้แล้วถ้ามันขึ้นคุณค่อยขายแล้วปรากฏว่าพอราคามันลงคุณอัดเข้าไป คำถามก็คือว่าคุณรู้ได้ไงว่าพอคุณซื้อไปแล้วเนี่ยราคามันจะขึ้นไปครับมันอาจจะลงไปอีกก็ได้ไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าคุณรู้หรือยังว่าวันที่คุณตัดสินใจลงทุนหุ้นตัวนั้นเนี่ยคุณตัดสินใจบนเบสอะไร คุณซื้อตามพื้นฐานก็คือวิเคราะห์งบการเงินวิเคราะห์การเติบโตของบริษัทถ้าแบบนี้เนี่ยคุณเห็นว่าเฮ้ยราคามันลงไปอีกแล้วมันน่าสนใจเพราะทุกอย่างทุกธุรกิจเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนแปลงครับปัจจัยพื้นฐานไม่เปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าตอนนี้คนแพนิคเนื่องจากมีโรคระบาดมีอะไรต่างๆมันลงทั้งตลาดแต่หุ้นตัวนี้ที่คุณเล็งไว้เนี่ยมันยังเป็นตัวที่ดีอยู่ถ้ามันลงมาแบบนี้ซื้ออัดไปเลยครับมันดี แต่ถ้าพื้นฐานบริษัทมันเปลี่ยนเช่นจากเดิมประกอบธุรกิจแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วราคามันลงเช่นสมมุติบอกว่าเป็นประกอบธุรกิจท่องเที่ยวแล้วช่วงนี้เนี่ยโควิดมันระบาด มันไปต่อไม่ได้ครับมันไม่รู้จะมีรายได้จากไหนต่อให้ราคามันลงเนี่ยคำถามคือคุณซื้อไปแล้วเนี่ยคุณมั่นใจได้ไงว่ามันจะขึ้น คุณมั่นใจได้ไงว่าธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยมันจะฟื้นตัวในเร็ววันนี้อันนี้ไม่มีใครรู้อันนี้เพราะคุณซื้อจากตัวพื้นฐาน เรื่องที่2คุณซื้อจากการที่ประเมินในราคาด้านเทคนิคเทคนิคก็คือการวิเคราะห์กราฟอะครับกราฟมันคือการวิเคราะห์อดีตเพื่อ หามูลค่าที่เหมาะสมในราคาในอนาคต แต่อันนี้มันไม่มีใครรับประกันได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นอันนี้คุณก็ต้องไปดูตามกราฟตามเทคนิคซึ่งพูดตามตรงผมก็ไม่ได้มีความชำนาญอันนี้คุณก็ต้องไปศึกษาหาความรู้ว่าราคามันลงไปถึงเขาเรียกว่าอะไรนะแนวรับหรือยังแล้วแนวรับนี้เนี่ยมันแข็งแรงน่าซื้อหรือเปล่าถ้ามันน่าซื้อคุณก็ซื้อเข้าไปครับแต่ถ้ามันลงไปโดยที่ไม่มีแนวรับเลย มันยังไม่รู้จะลงไปถึงไหนแบบนี้คุณเข้าไปซื้อเนี่ย คุณอาจจะเรียกว่าอะไรนะติดดอยเนี่ยไปอีกนานเลยครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกคุณต้องไปตัดสินใจให้ดีก่อนว่าจะใช้เงินอัดเข้าไปเนี่ย คุณต้องถามตัวคุณเองอันดับแรกเลยคุณซื้อหุ้นตัวนี้เพราะอะไรคุณหาคำตอบให้เจอแล้วคุณค่อยตัดสินใจว่าจะลงเงินเพิ่มหรือไม่ลงเงินเพิ่ม ต่อมาเป็นคำถามในเรื่องของหุ้นเติบโตนะครับกับหุ้นที่เน้นปันผล2อันตัวนี้เนี่ยนะครับคือคุณกำลังดูหุ้นที่ค่อนข้างพื้นฐานดีเพียงแต่ว่าหุ้นเติบโตความหมายคืออะไรครับหุ้นประเภทนี้เนี่ยนะครับเวลาเขามีกำไรนะครับเขามักจะไม่ค่อยจ่ายปันผลหรือจ่ายปันผลน้อยเพราะเขาต้องการเก็บกระแสเงินสดของเขาไว้เนี่ยเพื่อเอาไว้ขยายธุรกิจขยายกิจการไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นประเภทนี้เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับคนกลุ่มหนึ่งที่มองว่าโอเคฉันอยากให้กิจการมาขยายไปเรื่อยๆมองการไกลยาวๆส่วนหุ้นปันผลนะครับธุรกิจอาจจะอยู่ตัวมาระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วการขยายตัวอาจจะไม่เยอะแต่เน้นการจ่ายปันผลหรือเน้นกระแสเงินสดเนี่ยไหลคืนให้กับผู้ถือหุ้นคนกลุ่มนี้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็อาจจะชอบหุ้นแบบนี้ก็ได้เพราะรู้สึกว่าโอเคทุกๆปีฉันก็ได้เงินปันผลทุกๆปีฉันก็ได้เงินปันผล ไอ้ธุรกิจเขาก็อาจจะเติบโตไปด้วยก็ได้ นะครับซึ่งทั้งสองอย่างนี้คุณก็ต้องไปดูปัจจัยพื้นฐานเพราะถ้าคุณจะเล่น2ตัวนี้คุณเนี่ยนะครับไม่ควรจะไปดูจากเรื่องของราคาหรือเทคนิค คุณจะดูเรื่องของพื้นฐานว่าธุรกิจที่หุ้นก็คือธุรกิจใช่ไหมครับคุณไปลง2ธุรกิจนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นเติบโตหรือหุ้นปันผลเนี่ยธุรกิจเขายังไปได้ดีไหมแผนการของเขายังไปได้หรือเปล่าดู track record ดูงบการเงินนะครับแล้วคุณค่อยตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับว่าแบบไหนดีกว่าแบบไหนมันขึ้นอยู่กับว่าความต้องการของคุณคุณไม่อยากจะเอากระแสเงินสดเลยอยากให้หุ้นมันเติบโตไปก่อนเลยหรือคุณชอบอยากให้มีการรับมีการจ่ายกระแสเงินสดออกมาทุกๆปีทุกๆไตรมาสอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเรื่องของการลงทุนไม่มีอะไรดีไปกว่าการศึกษาหาข้อมูลแล้วค่อยๆตัดสินใจครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยแล้วก็อยากจะถามนะครับแล้วอยากให้มีนักวางแผนการเงินส่วนบุคคลเนี่ยมาตอบแบบนี้เนี่ยนะครับเข้าไปติดตามที่เพจนะครับWealthMeUp นะครับจะไปทาง Facebook ก็ได้หรือเข้าไปดูใน YouTube นะครับแล้วก็ส่งคำถามเข้ามานะครับทาง WealthMeUp จะเชิญนักวางแผนการเงินส่วนบุคคลเนี่ยเข้ามาตอบคำถามนะครับแล้วทุกคนก็จะได้ความรู้จากคำถามที่เพื่อนๆเนี่ยถามเข้ามานะครับแล้วเราก็จะได้ศึกษาแล้วก็เข้าใจเรื่องการวางแผนการเงินส่วนบุคคลนะครับเพื่อในอนาคตเนี่ยจะได้มีเงินมีทองนะครับ ประสบความสำเร็จในการวางแผนเนี่ยมากยิ่งขึ้นครับ